อุ้ยเฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องหมิงเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมจ๊ะ
สบายดีค่ะ อุ้ยนี่หนูมีบ้านราคาถูกมากมานำเสนอเฮียค่ะ
แล้วมีที่ไหนบ้างล่ะ
หนูมีทาวน์โฮม2ชั้น หมู่บ้านอินดี้ ถนนบางนาตราดกม 26 เป็นห้องริมพื้นที่ 31 ตารางวา ด้านข้างติดทะเลสาบ เปิดหน้าต่างออกมาวิวสวยมาก ขายเพียงแค่ 1,950,000 บาทเองค่ะเฮีย
ฟังดูว่าเข้าท่าดีนะ
แล้วหนูยังมีตึกแถว 3 ชั้นย่านสามเสนขายเพียง 2 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ
อันแน่อย่ามาล้อเล่นกับเฮียนะ
จริงๆ และหนูยังมีตึกแถว 4 ชั้นย่านลำลูกกา ติดถนนใหญ่เพิ่งซื้อมาไม่นานเลยค่ะเฮีย เจ้าของอะยอมขายขาดทุนเลยนะคะ ขายขาดทุนเป็นล้านเลยค่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอที่เจ้าของจะยอมขายขาดทุนเป็นล้านอ่ะ
อ๋อ และเฮียเคยเห็นทาวน์เฮาส์2ชั้น ย่านรังสิตคลอง9ขายแค่ 530,000 บาทเองค่ะ
เฮ้ยจริงดิล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ยทาวน์เฮาส์ที่ไหนเขาจะขายกัน500,000 กว่าบาท
ทั้งหมดที่พูดมาเป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นนะคะ เรายังมีทรัพย์สินราคาถูกๆอีกมากมาย เข้าไปชมกันได้เลยค่ะ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านเอื้ออาทรรังสิตคลอง9พื้นที่ 16.1 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ใกล้บิ๊กซีคลอง 6 ใกล้ถนนวงแหวนรอบนอก แต่จุดเด่นของรายการนี้ก็คือเรื่องของราคาขาย เพราะกล้ารับประกันเลยว่าไม่มีใครตั้งราคาขายในโครงการนี้ได้ถูกกว่าหลังนี้แล้วล่ะครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 650,000 บาทถึง 1 ล้านบาทต้นๆ แต่เราขายเพียงแค่ 530,000 บาทเท่านั้น
โอ้แม่เจ้าทำไมถึงขายถูกขนาดนี้ต่อให้สภาพบ้านต้องปรับปรุงใหม่ทั้งหลังผมก็ยังกล้าพูดได้เลยว่าโคตรถูกสุดๆเพราะยังไม่เคยเห็นใครตั้งราคาขายราคาเท่านี้มาก่อนเลยงั้นผมขอพูดสั้นๆว่าต้องซื้อต้องซื้อ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านพฤกษา 13 ถนนเลียบคลอง 3 พื้นที่ 18 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ในโครงการมีระบบรักษาความปลอดภัยสวนสาธารณะ ใกล้ตลาดพาเจริญ เข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนรังสิตนครนายกและถนนคลองหลวง ใกล้ถนนวงแหวนบางนาบางปะอินและถนนโทเว แถมยังขายราคาถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้อีกด้วย
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 1,300,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 1,250,000 บาทเท่านั้น
ดูจากรูปภายในแล้วบ้านก็สภาพดีมีรปภ.และสวนสาธารณะการเดินทางก็เข้าได้ทั้งถนนคลองหลวงและถนนรังสิตนครนายกใกล้ถนนวงแหวนและทางด่วนโทเวและยังขายถูกกว่าหลังอื่นๆในโครงการอีกผมว่าถ้าใครจะมองหาบ้านพักอาศัยย่านนั้นในราคาล้านต้นๆหลังนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านพุทธซ้อน ซอยคูบอน 27 แยก 6 พื้นที่ 18 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ต่อเติมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง อยู่ใกล้กับสนามเด็กเล่น เข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนคูบอน ถนนกาญจนาภิเษกถนนรามอินทราใกล้ห้างแฟชั่นไอแลนด์ ใกล้ตลาดรามอินทรากม.8 ใกล้ทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีคูบอน ขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วล่ะครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 1,650,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 1,500,000 บาทเท่านั้น
บ้านก็สภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยและยังเข้าออกได้อีกหลายทางทำเลก็ดีใกล้ห้างใกล้ตลาดและยังใกล้แนวรถไฟฟ้าอีกแถมยังขายราคาถูกกว่าหลังอื่นในโครงการนี้อีกด้วยบอกได้เลยว่ารายการนี้ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่น่าซื้อน่าซื้อ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านพฤกษาวิว 40 ถนนกำแพงเพชร 6 พื้นที่ 17.4 ตารางวา
จุดเด่นเป็นยังไงบ้างครับ
ใกล้สนามบินดอนเมืองใกล้ทางยกระดับเข้าออกได้หลายทางทั้งทางคู่ขนานพหลโยธิน ถนนรังสิตปทุม ถนนวิภาวดีรังสิต ถนนกำแพงเพชร 6 ตัวบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย แถมเฟอร์และแอร์2เครื่อง ขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้ว
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาตลาด 2,200,000 บาท แต่เราขายเพียง 1,950,000 บาทเท่านั้น
โอ้โหบ้านสภาพดีพร้อมอยู่ใกล้สนามบินดอนเมืองเข้าออกได้หลายทางแถมขายถูกกว่าทุกหลังในหมู่บ้านนี้แล้วเป็นอีกรายการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ
ทาวน์เฮาส์3ชั้นเฉลิมพระเกียรติร.9 ซอย 30 แยก 3 หมู่บ้านสวนหลวงโฮมเพลสพื้นที่ 20 ตารางวา
จุดเด่นหลังนี้เป็นยังไงครับ
ใกล้สวนหลวงร.9 ใกล้ห้างบิ๊กซี ใกล้ห้างซีคอนพาราไดซ์พาร์ค ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย เข้าซอยเฉลิมพระเกียรติร.9 แยก 30 ไป 900 เมตร
ราคาขายเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาตลาด 2,200,000 บาท แต่เราขายเพียง 1,950,000 บาทเท่านั้น
ราคาถูกขนาดนี้แถมใกล้สวนหลวงร.9ผมก็มีที่ออกกำลังกายดีๆแล้วสิครับ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านลุงกิจวิลล่า 9 ซอยร่มเกล้า 58 พื้นที่ 17.8 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในบ้านสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ถนนภายในโครงการกว้างมาก มีรปภ.สนามเด็กเล่น การเดินทางเข้าเมืองก็สะดวก เพราะใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีลาดกระบัง ใกล้ถนนมอเตอร์เวย์พระราม 9 ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้ห้างพาซิโอ โรบินสันลาดกระบัง ที่สำคัญขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วล่ะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 2 ล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ 1,800,000 บาทเท่านั้น
ถนนภายในโครงการกว้างมากขนาดจอดรถสองฝั่งตรงกลางก็ยังขับรถสวนกันได้สบายๆการเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกนับได้เลยว่าเป็นอีกรายการที่น่าสนใจจริงๆนั่นเนี่ย
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านอินดี้บางนาตราดกม 26 ซอย A แบก26 พื้นที่ 31.4 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านหลังนี้สภาพดีเหมือนใหม่ เป็นบ้านหลังริม ด้านข้างติดกับทะเลสาบขนาดใหญ่ ลมเย็น วิวดี โครงการมีสาธารณูปโภคครบครัน มีระบบรักษาความปลอดภัย สนามเด็กเล่น สวนสาธารณะ และสระว่ายน้ำ ใกล้มหาวิทยาลัย A แบก2 สนามบินสุวรรณภูมิ ทางด่วนบูรพาวิถี และยังขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้อีกด้วย
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 2,400,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 1,950,000 บาทเท่านั้น
บ้านก็สภาพดี มีสาธารณูปโภคครบครัน เดินทางเข้าเมืองก็สะดวก แต่ที่ผมชอบมากที่สุด ก็น่าจะเป็นเรื่องที่บ้านติดกับทะเลสาบนี่แหละ จะมีบ้านสักกี่หลังที่มองจากหน้าต่างแล้วมองเห็นทะเลสาบใหญ่ ลมพัดเย็นๆ แถมยังขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้อีกซะด้วย ถ้าใครอยากได้บ้านในย่านนี้ ผมพูดได้เลยว่าใช่เลย
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านเดอะคอนเน็ก 12A ซอยกิ่งแก้ว 37 พื้นที่ 29.4 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านสภาพดี แถมแอร์ให้อีก 2 เครื่อง เป็นบ้านหลังริม ในโครงการมีทั้งรปภ.สวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีลาดกระบัง ใกล้มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี ใกล้ห้างเดอะพาซิโอลาดกระบัง โรบินสันลาดกระบัง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของราคาขาย เพราะขายถูกในหมู่บ้านนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 2,600,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 2,300,000 บาทเท่านั้น
สภาพภายในก็ดูดี และยังเป็นหลังริม พอมีบริเวณให้ปลูกต้นไม้ได้บ้าง ระบบสาธารณูปโภคครบครัน การเดินทางเข้าเมืองก็มีให้เลือกได้หลายเส้นทาง และยังใกล้ห้างอีกตั้งหลายแห่ง แถมยังขายถูกกว่าหลังอื่นๆในโครงการนี้อีก ถ้าใครทำงานใกล้ๆกับสนามบินด้วยแล้ว บอกได้เลยว่าต้องซื้อต้องซื้อ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านปรินลักษ์ไลท์พระราม 5 ถนนราชพฤกษ์พื้นที่ 19.4 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในสภาพดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลย มีระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิด สวนสาธารณะ ใกล้เดอะวอล์กราชพฤกษ์ โฮมโปรราชพฤกษ์ ใกล้ถนนราชพฤกษ์ ถนนนครอินทร์ ใกล้ทางด่วนที่ไปจตุจักร ตัวบ้านขนาดเดียวกัน ขายถูกกว่าหลังอื่นในโครงการนี้แล้วครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 2,600,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 2,400,000 บาทเท่านั้น
ดูจากรูปแล้วภายในก็สภาพดี สาธารณูปโภคครบครัน ใกล้ห้างตั้งหลายแห่ง การเดินทางเข้าเมืองก็มีหลายเส้นทาง ขายก็ถูกกว่าหลังอื่นอีกด้วย น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ขายทาวน์เฮาส์2ชั้นหมู่บ้านเดอะคอนเน็ก 14 ถนนสงประภา พื้นที่ 27.4 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
เป็นบ้านหลังมุมต่อเติมทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สภาพภายในบ้านเหมือนใหม่ แถมแอร์ให้อีก 2 เครื่อง เข้าออกได้ทั้งถนนเลียบคลองประปาและถนนสงประภา ใกล้ทางด่วนดอนเมืองโทเว ใกล้ทางด่วนบางปะอินปากเกร็ด ใกล้ตลาด ใกล้สนามบินดอนเมือง แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เจ้าของยอมขายขาดทุน 300,000
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 3,200,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 2,740,000 บาทเท่านั้น
โอ้ my god เจ้าของยอมตัดใจขายขาดทุน ปกติแล้วผมเห็นขายบ้านมีแต่กำไรกันทั้งนั้น จะกำไรมากหรือน้อยก็แล้วแต่ สภาพบ้านก็ยังดูเหมือนใหม่ แถมมีการต่อเติมให้เรียบร้อยแล้ว การเดินทางเข้าเมืองก็สะดวก เพราะใกล้ทางด่วน2สาย ผมว่าถ้าใครคิดจะซื้อบ้านใหม่ในย่านนี้ ผมขอแนะนำได้เลยว่าน่าจะซื้อหลังนี้ดีกว่านะครับ
ขายทาวน์โฮม 3 ชั้นหมู่บ้านกลางเมืองเอเซนต์อ่อนนุชวงแหวน ถนนลาดกระบัง พื้นที่ 25.9 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
บ้านสภาพดีเป็นบ้านหลังริม อยู่ถนนเมนของหมู่บ้าน และยังติดกับสวนสาธารณะอีกด้วย มีระบบรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดสระว่ายน้ำ คลับเฮาส์ การเดินทางก็สะดวก ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สถานีลาดกระบัง และสถานีทับช้าง ใกล้มอเตอร์เวย์ ใกล้ห้างพาซิโอลาดกระบัง ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ และขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้อีกด้วย
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 4 ล้านบาท แต่เราขายเพียงแค่ 3,500,000 บาทเท่านั้น
โครงการก็น่าอยู่เป็นบ้านหลังริมและติดกับสวนสาธารณะอีกต่างหากอย่างนี้แค่เปิดประตูบ้านพาลูกพาแฟนไปเดินเล่นตอนเย็นๆก็ได้เลยสินะการเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกแถมยังขายถูกกว่าหลังอื่นๆในโครงการนี้อีกด้วยน่าซื้อจริงๆนะครับ
ขายทาวน์โฮม 3 ชั้น หมู่บ้านปรินลักษณ์ วงแหวนสาทร ซอยกาญจนาภิเษก 0010 พื้นที่ 22.5 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
โครงการนี้มีสาธารณูปโภคครบครัน ทั้งสโมสร สระว่ายน้ำ ยามรักษาการ กล้องวงจรปิด บ้านแต่งสวยมาก แถมเฟอร์และแอร์อีก 3 เครื่อง เป็นบ้านไซส์ใหญ่ที่สุดของโครงการ การเดินทางก็สะดวก เพราะเข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนกาญจนาภิเษก ถนนกัลปพฤกษ์ และถนนสุขาภิบาล 1 ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีหลักสอง ใกล้โรงเรียนเลิศล่า ใกล้เดอะมอลล์บางแค และยังขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 3,600,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 3,500,000 บาทเท่านั้น
ดูจากรูปภายในแล้วบ้านแต่งสวยพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยแถมเฟอร์และแอร์อีกด้วยบ้านก็หลังใหญ่เข้าออกก็ได้หลายทางและยังขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการเดียวกันอีกนี่ก็เป็นอีกหลังที่น่าสนใจจริงๆนั่นเนี่ย
ขายทาวน์โฮม 3 ชั้นหมู่บ้านกลางเมือง ลาดพร้าวโชคชัย 4 ระหว่างโชคชัย 4 ซอย 20 กับ 22 ใกล้กองปราบ พื้นที่ 21.2 ตารางวา
และจุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ตัวบ้านสภาพค่อนข้างดี ทำเลดีเข้าออกได้หลายทาง ทั้งถนนลาดพร้าว ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรา ถนนเกษตรนวมินทร์ ใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ใกล้แนวรถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีโชคชัย 4 ใกล้ห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ CDC โลตัสรามอินทรา แม็กแวลู ใกล้โรงเรียนดังๆอีกหลายแห่ง และยังขายถูกอีกต่างหาก ถ้าชอบต่อรองราคาได้อีกนิดหน่อย ราคาตลาดอยู่ที่ 5,200,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 4,900,000 บาทเท่านั้น
บ้านกลางเมืองโครงการนี้ทำเลถือว่าดีมากเพราะสามารถเข้าออกได้หลายทางการเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกเพราะใกล้ทางด่วนและแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองใกล้ห้างดังๆอีกตั้งหลายแห่งแถมในซอยโชคชัย 4 ของกินอร่อยๆอีกเพียบรายการนี้พูดได้เลยว่าน่าสนใจน่าสนใจ
ขายทาวน์โฮม 4 ชั้นหมู่บ้านกรีนพีซซอยอารีสัมพันธ์ 2 ถนนพหลโยธิน พื้นที่ 31.4 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ทำเลดีมากเพราะห่างจากสถานี BTS อารีเพียงแค่ 500 เมตร ในโครงการมีทั้งรปภ. สโมสร สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนอนุสาวรีย์ชัย แถมแอร์ให้อีก 7 เครื่อง และที่สำคัญคือขายถูกกว่าทุกหลังในโครงการนี้แล้วครับ
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 17,500,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 15,900,000 บาทเท่านั้น
ยอมรับเลยว่าทำเลดีจริงๆอยู่ย่านใจกลางเมืองจะไปไหนมาไหนก็สะดวกเพราะใกล้ BTS ใกล้ทางด่วนแถมยังขายถูกกว่าหลังอื่นๆในโครงการนี้อีกต่างหากเหมาะสำหรับคนที่ต้องการหาที่พักอยู่ในเมืองและราคาถูกเป็นอีกรายการที่น่าสนใจจริงๆนั่นเนี่ย
ขายตึกแถว 3 ชั้น ซอยสามเสน 19 พื้นที่ 9 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ทำเลดีมาก เพราะอยู่ย่านใจกลางเมือง ห่างจากถนนสามเสนเพียงแค่ 150 เมตรเท่านั้น ฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดสีย่าน ของกินเพียบ ที่สำคัญหาตึกแถวที่ทำเป็นที่พักอาศัยราคาถูกแบบนี้ ในย่านนี้ไม่มีอีกแล้ว ราคาตลาดอยู่ที่ 2,800,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 2 ล้านบาทเท่านั้น
ดูจากรูปแล้วไม่น่ามีที่จอดรถแน่ๆจะว่าไปแล้วทุกวันนี้ตึกในย่านนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่มีที่จอดรถกันอยู่แล้วต้องหาที่เช่าจอดรถกันแต่ถ้าดูจากทำเลแล้วเข้าซอยก็แค่นิดเดียวและยังอยู่ตรงข้ามกับตลาดอีกต่างหากแถมยังขายราคาถูกด้วยถ้าคนที่ต้องการอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลังและอยู่ในเมืองประกอบกับมีงบประมาณค่อนข้างจำกัดผมว่ารายการนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ที่ดีได้เลยนะครับ
ขายตึกแถว 4 ชั้น ติดถนนสวนเกษตร ลำลูกกาคลอง 4 พื้นที่ 20.7 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในตึกตกแต่งสวยมาก ทำเลก็เหมาะแก่การค้าขาย เพราะติดถนนใหญ่ ใกล้ตลาดสวาย บิ๊กซีคลอง 4 ตลาด AC เข้าออกได้ทั้งฝั่งลำลูกกาและรังสิตนครนายก แต่จุดเด่นจริงๆก็คือเรื่องของราคาขาย เพราะเจ้าของขายเองยอมตัดใจขายขาดทุนเป็นล้าน
แล้วขายราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
ราคาตลาดอยู่ที่ 4,900,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 3,500,000 บาทเท่านั้น
โอ้ my god ทำไมถึงยอมขายถูกขนาดนี้ผมเชียร์เลยว่าถ้าใครต้องการหาตึกแถวสภาพดีๆทำเลค้าขายในย่านนี้ต้องรีบไปดูแล้วจ้า
ขายตึกแถว 3.5 ชั้น หมู่บ้านทรัพย์รุ่งเรือง ซอยเทศบาลบางปูใหม่ 89 ถนนสุขุมวิทสายเก่า พื้นที่ 38 ตารางวา
และจุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ภายในตกแต่งเหมาะสำหรับทำออฟฟิศหรือโรงงานขนาดย่อม เพราะมีพื้นที่เหลือด้านหลังค่อนข้างมาก ใกล้ห้างโลตัส บิ๊กซี โรบินสัน สถานตากอากาศบางปู ใกล้สถานีรถไฟฟ้าเคหะ ที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าของยอมขายขาดทุน ราคาตลาดอยู่ที่ 4,500,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 4,100,000 บาทเท่านั้น
โอ้โห เจ้าของยอมขายขาดทุนเลยเหรอเนี่ย ดูจากสภาพภายในของเดิม เจ้าของก็ตกแต่งเป็นออฟฟิศ สภาพดีอยู่ และยังใกล้กับห้างดังๆอีกหลายแห่ง และยังใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าอีกต่างหาก ผมว่าถ้าใครอยากจะทำออฟฟิศหรือโกดังสต็อกสินค้าเล็กๆ รายการนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ
ขายตึกแถว 3.5 ชั้น หมู่บ้านกู๊บวิวบางนา ซอยมหาชัย ถนนบางนาตราดกม. 10 พื้นที่ 35 ตารางวา
จุดเด่นมีอะไรบ้างครับ
ตัวตึกแถวอยู่ด้านหน้าของโครงการ มีที่จอดรถสำหรับรองรับลูกค้าได้ถึง 20 คัน ตัวตึกหน้ากว้าง 6 เมตร เป็นหลังริม มีป้อมยามรปภ.อยู่ใกล้ๆกัน ภายในสภาพดีเหมือนใหม่ ใกล้กับเมกะบางนา โลตัส โฮมโปร บิ๊กซี การเดินทางก็สะดวก เพราะอยู่ใกล้กับวงแหวนรอบนอก และทางด่วนบุรพาวิถี ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ที่สำคัญก็คือขายราคาถูกกว่าทุกหลังในละแวกนั้นแล้วล่ะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ 7,500,000 บาท แต่เราขายเพียงแค่ 6,900,000 บาทเท่านั้น
ดูจากรูปแล้วตึกสภาพดีเหมือนตึกเพิ่งสร้างใหม่เลยทำเลก็ดีเหมาะแก่การค้าขายที่สำคัญมีที่จอดรถให้กับลูกค้ามากถึง 20 คันเพราะปัญหาของตึกที่ทำมาค้าขายก็คือเรื่องที่จอดรถการหาซื้อของกินก็ง่ายเพราะอยู่ใกล้กับเมกะบางนาแหล่งรวมห้างดังๆอีกเพียบการเดินทางก็สะดวกเพราะใกล้กับวงแหวนรอบนอกและทางด่วนบูรพาวิถีแต่ที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือเรื่องของราคาขายตึกใหม่ๆพื้นที่ตั้ง 35 ตารางวาแต่ขายเพียงแค่6,900,000 บาทต้องรีบไปซื้อแล้วจ้า
ขายตึกแถว 4.5 ชั้น 3 คูหา ซอยเจริญกรุง 57 พื้นที่ 96 ตารางวา
จุดเด่นเป็นยังไงบ้างครับ
ห่างจากถนนเจริญกรุงเพียงแค่ 20 เมตร อยู่ติดธนาคารออมสิน ทำเลใจกลางเมือง ในตึกสามารถจอดรถได้ 10 คัน ใกล้ BTS สถานีตากสิน ทางด่วน ขายถูกมากๆ
แล้วราคาเป็นยังไงครับ
ราคาตลาด 50 ล้านบาท แต่เราขายเพียง 46 ล้านบาทเท่านั้น
โอ้เรื่องทำเลไม่ต้องพูดถึงครับเพราะอยู่ใจกลางเมืองแต่ที่ผมชอบเพราะจอดรถได้10 คันนี่แหละเพราะส่วนใหญ่แล้วตึกแถวมักไม่มีที่จอดรถอย่างนี้ก็ซื้อทำเป็นออฟฟิศหรือกิจการต่างๆก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถเพื่อรับรองลูกค้าน่าสนใจน่าสนใจ
รีบหน่อยนะครับ ทรัพย์ถูกๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดซับใหม่ๆก่อนใคร